บาย ต้องแปดนะ สวัสดีเพื่อนๆด้วย นี่นะเครื่องอะไร B เหรอ กอง ARC เล่าตามที่ผมรู้แล้วกัน ปั๊มเบรก โมเกน SD8 นะ SD 8 2022 Thailand DC2 เดี๋ยว อันนี้อะไร DC5 โอ้ ท่อคู่อ่ะเพื่อน ท่อคู่เลย เกียร์นะ ธรรมดาแล้วมั้ง ล้อ SSR นี่แหละ TE เหรอโว Racing เหรอ แท้ไม่แท้ ส่วนใหญ่ยางจะเป็นเน็ตอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ โตโย่ คอยดี ดูเลยเทอร์โบ ชื่อ กำลังหัวฉีด โตโย่ ดูนี่เขาเรียกว่าอะไร ล้อนี่เขาเรียกล้ออะไรวะ อ๋อเนี่ย Mugen Power ฝาปิดอะ ใช่ไหม
แบงค์กาลาดใน
ใช่
ในมือในถือถังอะไรวะน่ะ น้ำไม่น่าใช่เครื่องดื่ม
ไฟข้างส้ม อันนี้กระจกกระจก
และ ชื่อจริงครับ
กระจกกระจก
แต่ที่จาก
โอ้
2ครับรถ ครับทำให้ ได้ที่หนึ่ง ยอดเยี่ยมครับนี่ครับที่หนึ่งครับ
ไอ้นี่ใหม่ สร้างเองเลย เอดิงเกอร์เลย ภายในโล่งจัด เงาจัดอะ เอจูนะ เครื่องเราหล่อ คอยดีแล้ว มีลายเซ็นด้วยมีลายเซ็นด้วย รอ กระจกแค่ป่ะ กระจกมัวไปหน่อยงั้นได้ดูสวยๆอันนี้อะไรซีวิคคูปเหรอ อะไรวะ มีโลบาร์ครึ่งคันหลังอะ ฝาโปง หรอฝาโปงอะไรวะมีใครรู้บ้าง สปูนมั้ง มีป้ายฮอนด้าเฟสอะ เราอะ พอจะแบบว่า เป็นคน เขาเรียกว่าอะไร คนถ่ายที่ สมบูรณ์แบบได้ปะ ฝากระโปรง กระจกข้าง Kevlar คันนี้ก็ TK9 คันนู้นคูป คันนี้ DC5 อ๋อคันนี้เปิดกระจก ภายใน มูเกิล ภายในเดิม
แล้วก็
พวงมาลัยเป็นไง
ดับเครื่องเลยครับขออนุญาตปิดแผ่น
อันนี้ล้อแหละล้อ